พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้ลงนามคำสั่งอนุมัติให้ปิดจุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและก็เพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศไทยเรานะครับรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วครับแล้วก็เพื่อความมั่นคงของประเทศไทยกันด้วยโดยจุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูนี้อยู่ตรงข้ามกับช่องจุบโกกีอำเภอบันเตียอำปึลจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชานั่นแหละครับแล้วในด้านหลักมนุษยธรรมเราว่ายังไงประเทศไทยเองก็ยังคงปฏิบัติตามเดิมตามหลักการมนุษยธรรมครับเพราะว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาอันนี้เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ทหารพรานนาวิกโยธินประจำด่านถาวรบ้านผักกาดจังหวัดจันทบุรีก็ได้มีการเปิดด่านพิเศษตามหลักมนุษยธรรมแล้วครับทำไมต้องเปิดด่านพิเศษตามหลักมนุษยธรรมเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานั่นก็เพราะว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือหญิงชาวกัมพูชาย้ำนะครับหญิงชาวกัมพูชาที่ติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรงแล้วจำเป็นจะต้องนำส่งต่อไปรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าพี่น้องครับ ประชาชนที่รักทั้งหลายของผมครับย้ำอย่างนี้นะครับว่าไม่ว่าจะมีมาตรการใดๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีมาตรการใดๆเกิดขึ้นก็ตามแต่ทางรัฐบาลเองจำเป็นจะต้องดำเนินมาตรการเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของประเทศไทยให้ดำรงอยู่และเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทยครับแต่ว่าก็มีข้อยกเว้นอย่างที่บอกเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วครับที่มีการเปิดด่านพิเศษตามหลักมนุษยธรรมเพื่อช่วยเหลือหญิงชาวกัมพูชาที่ติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรงอย่างนี้เป็นต้นเพื่อช่วยชีวิตคนป่วยคนไข้ที่ไม่รู้อีโนอีเนด้วยอย่างนี้เราก็ช่วยตามหลักมนุษยธรรมครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามครับมาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นเราก็จะต้องทำเพื่อปกป้องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของประเทศไทยให้มันดำรงอยู่และก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทยกันด้วยครับขอให้ทุกคนคนไทยพี่น้องชาวไทยที่รักทั้งหลายของผมได้เข้าใจตรงกันเฉกเช่นฉะนี้ครับพี่น้อง